เป็นปลาสะแงะนะฮะ นี่ครับ รูมัน ทุกคนสังเกตจากตรงนี้เห็นไหม ต้นหญ้านะครับ มันมีรอยโดนกัดนะครับ นี่รูอยู่ตรงนี้ เพิ่งรู้ โอ้ย ตอนนี้พริกแกงเสร็จแล้วนะครับผม นี่ พริกแกงเราแบบ พริกออกแบบแนวแบบคั่วกลิ้งหรือว่าใต้ๆหน่อยนะครับ หอมมาก โอเค เดี๋ยวเราจะแกงไอ้นี่ก่อน แกงปลาสะแงะ
โอเค อุ้ยอ่ะ วิดีบะ แต่เราเพื่อ
มาโดยแต่บ้ามั้ง
น้ำพริก น้ำพริกอยู่ไหน น้ำมันอยู่นี่ จะเดี๋ยวชุมละพอ พอได้วีครับ เดี๋ยวเขาแบบ
พักใส่ตา
ฮะ
พักใส่ตา แล้วก็
เขาแบบพักใส่ตาป่ะ
กลางคืนนอนไม่หลับ
ทำไมอ่ะ หัวใจกระสับกระส่ายป่ะ
คิดถึงอนาคต
แค่
ปิดไฟหน่อยดิพี่ เนี่ย นี่ปิดไฟหน่อยดิพี่
ปิดไฟ
จัดดูเนี่ย มือเนาะ โหระพา ไอใบกะเพรา เรามาเก็บใบกะเพราทุกคน เอาไปใส่แกง ไม่มีใบมะกรูดนะ ทำหอมๆเลย
แต่ดูสิ
เรียบร้อยหนึ่งหม้อ มาทุกคน เดี๋ยว วันนี้นะครับ ก็มาย่างปลานะครับผม แกงเสร็จแล้ว เอาปลามาย่าง เพราะเราหมักเสร็จแล้วนะครับ ดี ชิ้นใหญ่ๆเลย ชิ้นยังใหญ่นะครับ โอ้โห วันนี้ตัวนี้เป็น ปลาเวียนนะครับ หรือว่าปลาพวงนั่นเอง นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นปลาสงิ ปลาสงิ นี่เป็นปลาสงินะฮะ สองชิ้น พอดีพอดีคำ เดี๋ยวรอคุณตาหุงข้าวก่อน พูดกะจะขอวี กะจะอี กะเรามีกับปลาจะไหน เราคุยกัน
เดี๋ยวครับ
นี่เหรอ นี่
มันหมักซอสมิกกี้ป่ะเอ๊ะ
ฮะ
มันหมักกับซอสมิกกี้ป่ะ
ซอนแม็กกี้
อืม มันหมักกับซอสมิกกี้อร่อย
ผมใช้ปลาผมใช้น้ำปลากับชูรสแค่นั้น
อะไรวะ
ครับผมตอนนี้นะครับผมเนี่ยจะไปยนเบ็ดนะครับเขาเรียกว่าถ้าภาษาปากยอหรือว่าภาษาพื้นบ้านที่นี่เขาจะเรียกว่ายนเบ็ดหรือว่าเฟียงเบ็ดนะครับผมซึ่งเมื่อกี้พี่ชาไปโยนเบ็ดหรือเฟียงเบ็ดมานะครับผมเขาบอกว่าปลาเข้านะครับผมเพราะว่าช่วงนี้น้ำป่ามันหลากปลามันขึ้นมาถึงแล้วนะครับผมปลาจากข้างล่างจากแม่น้ำใหญ่นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะให้คุณตาเนี่ย นะครับผมเป็นคนหุงข้าวจัดการด้วยคนนี้เข้าหม้อใหญ่เลยเข้าเรานะครับผมแก๊งหนึ่ง7 คนนะฮะ ครับคุณตาก็จะเป็นหน้าที่หุงข้าวเดี๋ยวผมก็จะกลับมาทำกับข้าวต่อนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไปดูก่อนทุกคน ไปก่อน นะ ไปก่อน
มันแบบมันนี่สเปรย์แล้วมันนี่สเปรย์
อะไรนะ
สเปรย์จำท่า
สเบย์ อ่ะ
Thank you
อ้าวไม่มีไส้เดือนอะไรแล้วเหรอ
เดือนอยู่นู่น
โอเค ทุกคน หลังจากนี้เดี๋ยวผมเตรียมตัวเดี๋ยวผมจะตามไปนะ ไปครับผม ออกเดินทางล่าต่อ <laughs> ตอนนี้เขาไปข้ามน้ำกันหมดแล้ว เดี๋ยวผมคนเดียว นะ นี่ครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยใช้นี่ครับหัวกิ้งก่าครับ หัวกิ้งก่าเนาะ ลองหย่อนไป ก็ตรงนี้ไม่เข้านะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน นะครับขึ้นไปนะครับผม จุดอื่น โอ้ เบ็ดเรา มาครับ ตกเบ็ด ดูเบ็ด ไหนบอกว่าปลาขึ้น
ปลาเนี่ยมันก็มีขึ้นมีลง
รอการ
รอที่นั่นดูน้ำเนี่ยน้ำลงมั่งขึ้นมั่งขึ้นลงลง
ให้ไปฟันเนยเลย ให้ได้สักตัวประดิษฐ์ ดูดิขนาดอาจารย์ยังลูกพี่อาจารย์พี่ชายยังโดนหลอกคิดดู โอเคทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย ผมจะไปเอาจอบนะครับมาขุดจิ้งกุงนะ จะลงเบ็ดนะครับผม ลงเบ็ดนะทุกคนเบ็ดเล็กไม่ใช่เบ็ด ปลาสแงนะครับก็เดี๋ยวพี่ชาเนี่ย พอดีในตอนนี้กำลังจะไปหาเหยื่อ ครับเหยื่อปลานะครับ ผมก็จะเอาเหยื่อจากเขานะว่าผม ไม่อยากลงน้ำละไปหาเหยื่อบกก่อนนะเดี๋ยวไปเอาจอบก่อน นี่นะทุกคน หาเหยื่อบก ได้แล้วครับเหยื่อ ของเรา คือจิ้งหรีดจักจั่นเอง จิ้งก่งหรือจิ้งหรีดตัวใหญ่ ดู นี่ครับรูมันทุกคนสังเกตจากตรงนี้เห็นไหม ต้นหญ้านะครับมันมีดอยโดนกัดนะครับนี่รูอยู่ตรงนี้หนึ่งรู แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งรูนะ ไม่รู้ว่ารูเดียวกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวขุดกัน นี่ รูนี้อยู่นี่นะครับอยู่ในต้นมะละกอ แต่รูตรงนี้หายไปไหนไม่รู้ เจอแล้วครับ อยู่นี่ครับ ไหนลองขุดดิ โอ้ถึงแล้ว นี่ครับ ถึงแล้ว ได้แล้วเหยื่อนี่เหยื่อชั้นดีครับ อีกรูนึง มันมีรูหลอกนะ นี่ มีรูหลอก เพิ่มมีสองตัวรูเนี้ย ต้องเช็คอีกทีนึง อุ้ย นี่ เห็นไหมมันมีรูหลอกมีรูตัวเดียว หาต่อ ตอนนี้นะครับ ขุดได้แล้วครับผม 10 กว่าตัวนะ เดี๋ยวเราจะมาทำเบ็ดปัก ก็น้ำเชี่ยวนะครับผม ซึ่ง เก็บเบ็ดหน้าวะ ไปปักน้ำเชี่ยวนะฮะ ก็จะลงในน้ำที่มีกระแสน้ำแรงนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะใส่ตะกั่วลงไปด้วยนะครับ ลูกตะกั่วนี่ครับผม ก็ไซส์ประมาณไม่หนักมากนะครับ ให้มันเหวี่ยงตัวเองในน้ำได้นะครับ ไม่มีรู Maragani ba?
นะ
Maragani ba?
Maragani ba? ไหนใส่นี่เลย เดี๋ยวนี้มีเป็นว่างใช่ มีกาแฟมันใช้เป็นนั่นนี่ ไม่กลัวเลย ไอ้เหี้ยครับเลย ที่เรื่องอะไรเลย ไม่เห็นเด็กเชียวนี่ ไปดักแข่ง
แล้วบัววีเดีย
我这家混在家，还有个其他我别啦，有有，我今年，你那些人看鱼，
ต้องลบคมมันหน่อยนะ
มีอะไร มีเปลี่ยนว่าเนี่ยว่าผมเชื่ออะไร ช่วงนี้ที่มันเนี่ยว่าเลยครับ ว่าอะไรเดินไปเลยคุณว่าอยู่ที่นี่ พอเลยเดียวก็ แค่นี้
นี่คิดอะไร
กี่ได้เลยกี่เอา
นี่คิดอะไรกี่ปะ นี่ทุกคน เดี๋ยวก็ทำความยาวประมาณสัก 6-5-6 เมตรนะฮะ
ผมเอง
ครับผมตอนนี้เบ็ดเนี่ยเสร็จแล้วนะครับผมที่ทำไว้นะครับนี่ก็จะเป็น เบ็ดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนี่ก็จะเป็นแบบลง ช่วยลงนะครับผมปลาสะแงะได้อยู่นะครับก็ยังพอได้นะครับตับพงตะภาพนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะลงพวกปลาเวียนก็จะมีตะกั่วด้วยนะครับผม นี่ก็ทั้งหมดเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปเตรียมเหยื่อเบ็ดกันดีกว่าเนาะ เพราะว่าเหยื่อปลาพวงเนี่ยเรามีแล้วในนี้เดี๋ยวเกี่ยวตรงนี้แล้วก็เหยื่อปลาสะแงะก่อนชุดหนึ่ง อ่ะนี่ครับผมเป็นลูกปลาที่เราจะไว้ใช้ทำเหยื่อเบ็ดนะครับนะทุกคน นี่เลย โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเตรียมหั่นเป็นท่อนๆนะครับ แล้วก็เราก็จะเกี่ยวเบ็ดนะ นี่ครับเราจะหั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับผม ท่อนๆแบบนี้เลย แล้วก็เกี่ยวเบ็ด นี่ครับเกี่ยวเบ็ดแบบนี้เลยครับ
เล็บไล่มันติดไล่หรอ แล้วเรียกเจวหรอ
นะ บ้าบ้าบ้า